อยากไปสัมผัสหิมะฟูๆนุ่มๆที่ญี่ปุ่น แต่ไปผิดช่วง อาจจะเจอพื้นแฉะๆนะครับ คลิปนี้ผมสรุปช่วงเวลาที่พีคที่สุดสำหรับการไปล่าหิมะ ใน สี่ ภูมิภาคยอดฮิต มาให้แล้ว เซฟไว้เลย เริ่มที่ราชาแห่งหิมะฮอกไกโด ที่นี่หิมะจะมาเร็ว และอยู่นานที่สุดครับ ถ้าอยากจะเจอแบบขาวโพลน สวยอลังการ แนะนำให้ไปช่วงกลางเดือนธันวาคมถึงปลายเดือนกุมภาพันธ์ครับ โดยเฉพาะช่วงเทศกาลหิมะซัปโปโร ต้นเดือนกุมภาคือที่สุดแล้ว ลงมาหน่อยที่ภูมิภาคโทโฮคุ ที่นี่คือดินแดนมหัศจรรย์สำหรับคนรักหิมะตัวจริง อยากไปดูปีศาจหิมะ ต้องไปช่วงปลายมกราถึงกลางกุมภาพันธ์เท่านั้นครับ หิมะจะเกาะต้นไม้สวยที่สุด เข้ามาใจกลางประเทศที่ เจแปนแอลป์ ใครอยากไปเห็นหมู่บ้านมรดกโลก ชิราคาวาโกะ ที่มีหิมะปกคลุม เหมือนบ้านขนมปังขิง ช่วงเวลาที่ดีที่สุดคือ ปลายธันวาถึงปลายมกราคม สวยเหมือนในรูปโปสเตอร์เลยครับ แล้วใกล้ๆโตเกียวล่ะ มีหิมะไหม มีครับ แนะนำให้ไปที่กาล่ายูซาวะเลยครับ นั่งชินคันเซ็นจากโตเกียวชั่วโมงกว่าๆ ก็ถึงลานสกีแล้ว ช่วงที่เหมาะจะไปเล่นหิมะคือ กลางมกราถึงต้นมีนาครับ แต่ละที่ก็สวยไม่แพ้กันเลยนะครับ ใครมีแพลนจะไปล่าหิมะที่ไหนกันบ้าง หรือมีที่ลับอื่นๆอยากแนะนำ คอมเมนต์มาแชร์กันหน่อยนะครับ แล้วอย่าลืมฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับ